ฮัมฮัมฮัลโหล test สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ GDG Channel นะครับ ก็เป็นการ cast เกมครั้งแรกของผมนะครับทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ วันนี้ก็เชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่เกม Blade and Soul Server ไต้หวันนะครับ ผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็มีตัวเวล 50 เท่านี้ตัวเนี้ยตัวหลักผม นะ แต่เราจะมาเริ่มใหม่กันเลยนะครับ แล้วก็เริ่มจากสร้างตัวละครก่อนนะครับ
剑士的剑法变化莫测，可以格挡或反制敌人的攻击，
เกมนี้ก็จะมีตัวละครอยู่ทั้งหมด หลายคลาสนะฮะก็จะแบ่งเป็น
也能应付远程的敌人，
4 เผ่าแล้วก็
是可以应付所有情况的最佳职业。
แต่ละเผ่าก็มีอาชีพแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นนี้ก็จะเป็น Blade Master นะครับ ผมไม่ชอบตัวละครชายเล่นตัวหญิงดีกว่า <laughs> ก็จะมี Assassin นี่นักฆ่าล่องหนได้ Blade Master จอมบล็อก
刺客可以使用短
กังฟู Warlock อาชีพใหม่นะครับสำหรับเซิร์ฟไวนะครับ
咒术师可以进。
เผ่ากอนก็เป็นพวกตัวใหญ่
骑士可以使用拳套
ก็จะมีกัง ฟู Master นะครับกับ Destroyer นี่เอง
施展威力强。力士可以使用巨大。
เผ่าหลินก็จะเป็นพวกน่ารักน่ารักอย่างนี้นะฮะ
气功士可以利用内力
เนี่ยผมชอบทรงนี้มากเลยเนี่ย
施展威力强大的气功攻击，
<laughs> นี่ครับก็จะมี Force Master เป็นจอมเวทนะครับ
擅长对付远处的敌人。
Summoner จะมีแมวคอยช่วยนะฮะสังเกตเห็นแมวตรงนี้
召唤师可以和召唤兽一起展开各种攻击。召唤师可以用
แล้วก็อาชีพลิน Blade Master นะครับ ซึ่งจะเป็นพวก
灵剑士可以用剑施展威力强大的近身攻击，
รู้สึกว่าจะเป็นจอมเวทใช้ ดาบและมีพลังเวทในการจับด้วยนะครับ ช่วยเหลือปาร์ตี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ
用擒龙功使敌人无法移动，或者用御剑。
เผ่านี้ครับเป็นเผ่าหญิงล้วนครับ เรียกว่ากุลนะ
剑士的剑法变化莫测，
กุล
可以格挡或反制敌人的攻击。
ก็จะมี2อาชีพเท่านั้นครับ คือ Blade Master กับ Force Master นะครับ ซึ่งที่นี้เราจะเล่น Blade Master เผ่าจีนกันนะครับ ทีนี้ก็มีให้สร้างตัวละครเนี่ยตามนี้เยอะแยะมากมายเลย เยอะนี่ทรงผมเอาเลือกทรงนี้ทรงนี้ มีเปลี่ยนสีได้ด้วยนะฮะ แต่ แล้วก็ มีให้ปรับ ได้มากมายฮะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็ไปลองๆกันได้นะครับ แต่ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมก็ ไปจัดการ หมดเรียบร้อยแล้วสำหรับโปรไฟล์ตัวละครนะครับ สามารถถ่ายรูปโปรไฟล์ตัวละครในเนมอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาแปะ เป็นตัวของเราได้ อย่างเช่น ผมจะเอาตัวแบบนี้กด apply ปุ๊บ
角色的外形资讯已套用。
อ้าว นี่เลย ดูดี ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ next step กันเลย อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์หลักที่คนไทยจะเล่นกันก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์นี้ฮะ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ตั้งชื่อตัวละคร ชื่ออะไรดีนะ ผมชอบ ถ้าเกิดผมดู บอลกันโซซีเรียอาก็จะมีสโมสรฟิออเรนติน่าใช่ไหมผมก็ตั้งชื่อฟิออเรนติน่า มีใครใช้ไหม ไม่มี โอเคเลยนะครับ แล้วก็มาเริ่มเกมกันเลยจบปิ้ง โอ้โอ เกมนี้ก็ต้องมีการรอคิวกันบ้างนะครับ เพราะว่าคนก็จะเข้าเยอะ ไม่ใช่คนหรอกเป็นบอท <laughs> โอเค เข้าได้แล้ว ตัดเสียง Facebook ก่อนแป๊บนึง โอเคนะครับ โอเค กำลังโหลดอยู่นะฮะ เฮ้ย โหลดเร็วๆสิ วิ่งให้เร็วหน่อย วิ่งเหมือน พวก นักบอลวิ่งเร็วๆอ่ะ เป็นเป้า นั่นแหละ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วใกล้จะได้เล่นกันแล้วนะฮะ เปิดมาก็มี cutscene ตามปกติเลยฮะ มี cutscene เอาจมน้ำ ใจเย็น อย่าเพิ่งเอา อ้าว ไฟไหม้เว้ย ไฟไหม้ แปลว่าต้องมีศึกสงครามครับ เรือ ก็จะมีเรือพายมานะครับ เจอไฟไหม้ฮะ จะมีไอ้อ่ะ สวัสดีครับ ปู่คนนี้ก็จะชื่อ โดรินเทนปุนะครับ โอ้โอ้
何事？
อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมไฟไหม้อย่างนั้นอ่ะ สงสัยข้าต้องไปดูหน่อยซะแล้ว แล้วปู่ก็พายไปนะฮะ โอ้ย แสงอะไรน่ะ ปู่งงครับ ปู่งงแสงอะไรครับ ก็ปรากฏว่านะฮะ ก็ปู่ ผมว่าปู่มันต้องพายเรือไปดูแน่นอนนะ ปู่พายไปแล้วครับ ปู่กำลังพายไปฮะ อ้าว ที่แท้ก็คงจะเป็นตัวเรานี่เองนะครับ ที่นอนแอ้งแม้งอยู่ ก็ไม่รู้ว่าครับว่าทำไมมันถึงมานอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้นะครับ ปู่มันจะเอาเราขึ้นเรือมานะฮะ ชึบ
这岂不是我们鸿门派的道服？
นี่มัน ตราของ ลุง สำนักหงเหมินนี่นะ อ้าว แม่งเลื่อมตาเฉยเลย <laughs> อะไร ปู่มองอะไรอยู่ฮะ ผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วปู่ก็จะบอกว่านะครับเฮ้ย
醒醒吧，
เฮ้ย เฮ้ย ตื่นสิเฮ้ย
醒醒吧！
เฮ้ย ตื่นตื่น
听得见我说话吗？
ครับ
醒醒啊！醒醒啊！
ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าผมต้องลงแพทอังกฤษครับ เพราะว่า เนื่องจากอ่านจีนไม่ออกนะฮะ
老幺啊，
เช้าเมื่อวานนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยตื่นดิ
老幺啊，赶快起床啊！
ตื่น
怎么还在睡？都日上三竿了，
มึงจะนอนไปถึงไหน นี่มันจะเที่ยงแล้วนะ
快起来，赶快，快点！
ตื่นตื่น ตื่นเดี๋ยวนี้
啊，真是，
จริงๆเลยนะแกนี่ <laughs> ครับแล้วก็ได้เริ่มเกมครับ เฮ้ย ตื่นตื่น
起床，
ไป
现在还乱睡，怎么办？道服就在桌上，
ใส่ชุดได้แล้ว ก็อันนี้ก็เป็นการสอนเล่นนะฮะ
移动滑鼠
ก็จะบอกให้กด WSD เคลื่อนที่กด Alternate เพื่อโชว์ cursor นะครับ
可以转动镜头。按第一次可能会有点生疏，那么去找你的道服吧。
ก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึง เออรู้แล้วนะ
按WASD 键靠近放道服的桌子，再按F 键就可以拿到道服。
นี่ก็จะเป็นขานะครับ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปนะครับ แล้วก็ไปทางนี้กด F 1ที ก็จะเก็บขึ้นมา ได้ชุดนะ
按I 键，
แล้วไงต่อ ก็บอกให้กด I แล้วก็คงจะให้ใส่ชุดแน่นอนเลยใส่ชุดไป
按I 键走到我面前，按 F 键就可以跟我对话。
ก็กด F คุยกับมันอีก
现在去叫醒你的老妖，
อ๋อ
要是记不得我说的话，该叫醒你那些像懒虫的师兄们了。
มันจะบอกให้เราไปหาอาจารย์ครับผม แล้วให้เรากด J เพื่อดู quest แล้วเรากด location ก็จะแสดงดูแผนที่ตรงนี้นะครับ นี่เลย ไม่ให้เสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่า
杰宏师兄的床就在房间的左边，
อ๋อ คราวนี้มันก็จะบอกให้
去把杰宏师兄叫醒吧。
เราปลุก ไอ้คนนี้ฮะ แล้วก็ปลุกมัน เออ เช้าแล้วเว้ย ไม่ต้องมาง่วงหรอก
都已经这么晚了。
สวัสดีครับ อาจารย์ โอเคครับ แล้วก็มาหาเจ๊คนนี้นะฮะ
林默师兄在等着，快走吧。
ทีนี้ก็จะให้เราวิ่งไปตามเครื่องหมาย quest นะครับ ก็จะดูในแผนที่ได้เลยข้างบนมุมขวาของบนของจอนะฮะ ก็หา
老妖啊，
พี่ชายคนนี้นะครับ
你来了。
อ๋อ สวัสดี สวัสดีครับพี่
好了，早餐都已经准备好了。
นะ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยครับ
最近师兄师姐说，
เห็นผมกินเหรอ
老妖很急，
<laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ
不过
อ๋อ แล้วก็ได้ skill ใหม่นะครับ
师傅的早会时间就快到了，怎么还没看见无尘？
โอ้ ก็จะเป็น
老妖啊！
skin สำหรับวิ่งนะฮะ
老妖啊，
ก็ให้กด Shift หรือว่า W 2 ครั้งครับ
知道无尘师兄在哪里？
เพื่อวิ่งนะครับ
跟我来。
แล้วก็จะวิ่งให้ดู อ๋อ ชึบ นี่ วิ่งเร็วมาก กระโดดด้วย นี่ครับ ก็นี้เกจวิ่งก็เป็นเทรดสีเขียวข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆ มันก็หมดฟับ แล้วเราก็ต้องเดินครับ มันก็จะฟื้นขึ้นเอง ให้เราวิ่งมาตามนี้ตามเครื่องหมาย quest นะฮะ ครับ แล้วก็เจอกับ ศิษย์พี่ว่าไงศิษย์พี่ ศิษย์พี่ปล่อยนกครับ หล่อไหมศิษย์พี่ผม
看起来就要变天了。
<laughs> อ๋อ เมฆกำลังก่อตัว
无尘师兄，无尘师兄，你在这里干什么？
嗯？
ทำอะไรอยู่อะพี่ตอนนี้
大家都在等你呢。
啊，
ทุกคนรออยู่นะ
是吗？我正准备过去呢。
เออ เนี่ยข้ากำลังจะไปนะ
哇，老妖今天起得可真早呢。
โอ้ตื่นเร็วนั่นเนี่ย
什么？怎么了？因为每天都晚起，所以特地去叫醒啊。
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกข้าเป็นคนปลุก
嗯，那是
เอ้ย นั่นมันอะไรน่ะไหนอะ
嗯，发生什么事了？
ไหนอะไร
那里那，
น่ะ
啊，
ชี้อะไร ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
看错了吗？
<laughs> หรือว่าคิดไปเอง
好奇怪哦，明明有个穿白衣的女子浮在半空中。
เขาว่าเขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวๆนะ
哈哈哈！我看没睡醒的人应该是你才对。
เฮ้ย แน่ใจเหรอว่านอนพอแล้วอะ
不是这样，无尘师兄。
อ๋อ นี่เองเหรอ แล้วก็ไม่รู้นะครับว่าเธอเป็นใครแต่ไม่เป็นไรครับ แล้วก็คุย quest กันต่อนะฮะ
老妖看起来，呵呵，
อ๋อแล้วก็จะได้ skill ใหม่อีก
以后就会知道。
skill หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น skill Glide ร่อนฮะ ก็คิดว่าน่าจะให้ ร่อนตามมันไป ก็คงต้องทำงี้ฟับร่อนได้ นี่นะครับร่อน แล้วก็ไปตาม quest เอ้ยเฮ้ยหลบหลบแม่ แล้วก็ร่อนไปตามแผนที่นะฮะ ตามผีเสื้อไป นะครับ เฮ้ย หัดวิ่งให้เร็วๆหน่อย เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น รู้สึกจะเป็นอาจารย์ของเรานะครับ ชื่อฮงโดเกน
别这么说，你很快就会康复的。
เรียก Master ฮงแล้วกัน หวัดดีท่านฮง ลุง ปู่แกว่าไง
好了，都到齐了吗？
โอ้จะบอกอะไรผมเหรอ
虽然如今的鸿门又小又残破，我知道你们
อ๋อ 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 จะสอน
只要切记
เหมื
心。
อนท่านอาจารย์จะสอน วิชาให้เรานะฮะ ให้เราขึ้นมาข้างบนตรงนี้ ก็ เข้าไปในห้อง quest ฟึบอย่างนี้ เอาโอ้เหมือนผมจะวิ่งเลยเกินไปนะฮะ
靠近左边的书柜，
เฮ้ย จานแม่ง warp ได้อะ
按F 键
<laughs> โอเคครับ ช่างมันเถอะ
可以拿起书，你仔细看看。
คราวนี้ แล้วก็ให้มาหาหนังสือตรงนี้ เจอหนังสือหนึ่งเล่ม
按。
แล้วก็ให้กดตัว K เพื่อดู skill นะฮะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น skill ของ
过来。
Blade Master นะครับ ก็มีเท่านี้ก็จะได้ปลดล็อกกันตามเลเวลไปนะฮะ
看完了吗？今后每次升级都为师被
อ๋อ จะสอนวิชาให้เรา
你去练。出去之后往左走，出去之后往左。
ผมว่าแผนที่มันเล็กไปนะ ต้องขยายหน่อย ประมาณนี้โอเค แล้วเราก็ให้กด M เพื่อดูแผนที่นะครับ ก็จะเห็นว่าโดโจมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็วิ่งไป ที่จริงตามผีเสื้อไปก็ได้นะฮะ
按下F 键的话，就可以
แล้วก็ ให้คุยกับ
已经去过师傅那里了。啊，这本书是原来师傅给你这个。
พี่คนนี้ อ๋อเอ้ยอะไรนะ ท่านอาจารย์จะสอนให้เราเหรอ
看样子，
เตรียมพร้อมให้ดี
我先把武器给你。
แล้วก็ได้อาวุธมานะครับแล้วก็ได้ skill มา
老妖啊，恭喜你！老妖啊，恭喜你，做的真好哎！
按 I 键打开包袱，在武器图示，不要侮辱鸿门之名，今天也要努力
老妖啊。
โอ้
修炼。
อ๋อ
老妖，你要从基本武功开始学，跟我。
ดาบที่จริงก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอกนะฮะ แต่ว่า ก็ เหมือนว่าผมก็จะลง mod ตัวจินบาเรลตัวนั้นไปไงฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็มาดูกันนะครับ
现在要正式传授武功了。若想施展这
อ๋อ อันนี้ก็สอนเราใช้ skin
剑术基本招式是击连续按下基本招式，就能依序施展。
นะครับ ก็ได้อีก2 skin ตัวนี้
用四级攻击木偶试试。
เขาบอกว่าก็จะให้ เรา เก็บให้ได้3 chi point แล้วก็ใช้ท่าแทง thrust นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ แล้วกดแทงแม่งเลย นี่ นี่ นี่ครับก็มีอะไรมากครับ
老妖啊，参考一下绿色木偶的武功吧。
เรื่องนี้จะสอนเราใช้ท่าบล็อกนะฮะก็คือกดท่าหนึ่งก็จะบล็อกอย่างนี้ฟึบ บล็อก ข้อดีของ Blade Master คือการสแปมบล็อกนะฮะก็สามารถป้องกัน ถ้าศัตรู
老妖啊，参考一下绿色木偶的武功吧。
มันป้องกันโจมตีมาแล้วก็ป้องกันได้ตลอดเวลาครับก็ถือว่าเป็นตัวแทงที่ดีตัวหนึ่ง นอกจากนั้นนะครับ แล้วก็มาดูกันครับมาให้มาบล็อกเป้งก็จะบล็อกได้อย่างนี้ฮะ หลังจากนั้นก็ให้กด side thrust นะครับ
老妖啊，参考一下绿色木偶的武功吧。
ก็จะเห็นว่าเราจะแทงได้เร็วกว่าปกตินะครับก็นี่ก็เป็น combo หนึ่งเหมือนกัน ก็มาทำให้เสร็จกันเลยดีกว่า อ้าวไม่ใช่อย่างนี้เอาใหม่เอาใหม่
老妖啊，参考一下绿色木偶。你收到书信了吧？下面你按照我的指示阅读看见界面
แล้วก็ บางช่วงนะครับก็จะมี
右侧的任务用名点选任务
quest ขึ้นมาทางด้านนี้นะฮะแล้วก็ทางด้านขวาของจอนะครับ
就可以阅读书信。ESC 键
เราสามารถกด
或者按住 Alt。
alternate แล้วก็ไปคลิกได้แล้วก็ให้ส่ง quest แบบนี้นะครับ quest ตอนนี้ก็จะบอกให้เราคุยกับไอคนนี้
你看过信了吗？不要一听到试炼在修炼的难题，
level up แล้ว
现在就要结束了，赶快走吧。
ปีกงอกเลยครับแล้วเขาบอกให้เราไป ทางนู้น นะฮะ แถวนี้ก็วิ่งระวังหน่อยนะครับเพราะว่า สามารถตก map ได้นะครับตกลงไปก็ตายครับมี ระบบตกแล้วเลือดลดนะฮะตรงนี้ก็สูงมากด้วยอู้น่ากลัว ครับมันก็จะให้เราเข้าถ้ำนี้นะครับ ชื่ออะไร Cave of Trail ถ้ำแห่งร่องรอยนะฮะ ก็จะให้เราเข้าไปตบพวกหุ่นไม้นะครับเนี่ยแล้วก็ไปตบกันเลย มาตีกันมานี่ ตีเสร็จแล้วไงต่อเอ้าเฮ้ยมีใครลงมา
你就是
อ๋อ
鸿门派的正式弟子，让我来看看
ตีมันนี่โอ้เอ้ยมันตีก็
你有没有这个天赋。
ผมหักคอ
濒死状态
ตายห่าเลยครับ
要出去远以外的地方，再施展运气疗伤。
อย่าเพิ่งตกใจครับมันเป็นการสอนว่าถ้าเกิดเราใกล้ตายทำไงฮะก็ให้คลานต้องค่อยๆคลานออกไป นี่ฮะแล้วก็กดนั่งสมาธิฮะ อย่างนี้ ระหว่างที่เรานั่งสมาธิก็ระวังด้วยครับเพราะว่าถ้าโดนตีก็ตายจริงๆนะครับ อันนี้ก็ให้นั่งสมาธิไป20วิ จบ แล้วไอ้นี่ก็หายไปอ้าวเอาหายไปไหนวะ อ๋อที่แท้มันก็คือไอ้มูซังนี่เองเนี่ย บอกให้เราดื่ม ดื่มยา
时间差不多了，
ทำไมโอ้
你的试炼。
เวล ได้ท่าใหม่มาครับ Full Moon Slash แต่ลองใช้ดูสิ อ๋อท่านี้เองโอ้ เป็นท่าฟันรอบตัวนี่เองครับ นี่เราก็ออกจากถ้ำกันเลย ทำไมมันดูมืดมนจังโอ้โห เอ้ย มีไอ้พวกปีศาจมาฮะ ดูมืดมนจัง ทีนี้นะครับแล้วก็อ้าวคาซีนครับ แล้วก็วิ่งมาตามทางอ้าวหมูหมากาไก่ตายหาหมดเลย ขึ้นมาก็โอ้ตกใจอะไรจินวอลเร็ว อ้าวตายหาซะแล้ว จ้าอ้าวอาจารย์เรา พี่เราสู้อยู่กับใครไม่รู้ครับ ชื่อ อ๋อ เอ้ยโอ้โดนฟันซะแล้วครับ
现在不是担心别人的时候。
เฮ้ยแกอย่าไปห่วงเรื่องคนอื่นเนี่ยห่วงตัวเองกันเถอะนะแกก็ดียังไงเอาชัว ตายห่าซะแล้วครับ น่ามีหัวเราะอย่างชั่วร้ายด้วยครับผม อ้าวลุงเหนื่อยแล้วเหรอเฮ้อเฮ้อไอ้อ้วน ไอ้อ้วนครับ มันแข็งแรงครับผมแม่งเวียงเอ้ยช่อกระเด็นไปเลยครับ อาจารย์แล้วก็จะบอกว่า
老妖啊，
เอ้ยหนีไปหนีไป
快逃，快点！
หนีไปเร็วๆ อันนี้ อาจารย์เราก็แบบ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงเล่า เฮ้ยอาจารย์โดนแล้วอ๋ออาจารย์ยังบล็อกได้ครับผม
归天剑现在在哪？洪玄宫。
七夕言，
ดาบ
没想到你还活着。
อะไรไม่รู้ว่าอยู่ไหน เฮ้ยจินเปาเร็วเก่งอยู่เลยเนี่ย
我岂会轻易放弃？幽兰，
แล้วฉันตายเมื่อไหร่อะ ยูรันกากันเตะ โยกระโดดมาแล้วอ๋อสองตัวนี้ก็ชื่อยูรันกากากันเต้นั่นเองครับ เอ้ย จะไปช่วยอาจารย์ครับผมแล้วเอ้าตัวอะไรงอกมาเนี่ย เจอผีครับผีงอกมาครับ แล้วก็ต้องไปสู้กับมันสินะมา เอาเลยชักดาบแล้วพร้อมแล้ว แล้วเราใช้คอมโบกับมันบ้างดีกว่า ครับก็ให้จัดการ4ตัวนะฮะ ให้สังเกตในแผนที่ก็จะมีวงกลมสีแดงๆนะครับก็จะเป็นโซน Quest Monster นะครับให้เราตีเสร็จแล้ว ไงต่อครับโอ้อาจารย์เราโดนซัดกระเด็นมาแล้ว อาจารย์เข้ามาช่วยแล้ว อาจารย์เฮ้ยอาจารย์อย่าเพิ่งตายดิอาจารย์ เอาอีนี่มาแล้วฮะจินบาเรลใช่ไหมตัวนี้แล้วก็ ยูรานกับกากันเต้ครับแล้วอันนี้ใครอีกคนนึง อ๋อไอ้นี่เองอ๋อแปลว่าไอ้นี่มันเป็นคนทรยศสินะ เฮ้ยบูซังจะบอกนะเกณฑ์น่ะ
吴尘呐，说你
师傅，我可真失望。
ข้าผิดหวังจริงท่านอาจารย์เนี่ยเหรอที่พลังของสำนักหงทำได้
传说中的洪门神功就这么点能耐吗？为了这本秘籍变成了叛徒，看来似乎是白费功夫了。
ข้าอยากได้รู้ความลับข้าเลยต้องทรยศ
为了洪门神功秘籍，你却……
啊，当然，我还在师傅的汤药里
อ๋อ โอ้มันวางยาพิษท่านอาจารย์ด้วยครับแม่งโกงอ่ะ
放了点小小的惊喜，不过也不至于两三下就。
เอ้ยข้าไม่คิดจะเป็นอย่างนี้นี่เนอะ เฮ้ยจานเราทำอะไรอ่ะเฮ้ยผมก็งงเหมือนกันนะครับมันก็งงนะ <laughs> เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
<laughs> 算了吧，师傅，难不成这就是洪门神功？ <laughs>
อ้าวนกบินหนีไปแล้ว
还不让开！
嗯。
ถอยไปสิ
归天剑。
โอ้ โอ้กลายเป็นดาบ เฮ้ยจานเราเป็นไรครับจานเราเหมือนแล้วจานเราจะแปลงร่างนะฮะ เฮ้ยจานแม่งแปลงร่าง ย่อโอ้ยไอพี่ทรยศแม่งกระเด็นไปเลยฮะ จานแม่ง เฮ้ยบอกว่าเป็นชาวไซย่าก็เป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้โห
总算拿出真本事。
เกแสดงท่าแท้ออกมาแล้วสินะ เฮ้ยแม่งบุกแล้ว โอ้ยจานแม่งโอ้โหปล่อยพลังครับ กระเด็นไปเลยฮะ ย่อย่อย่อฮ่อแค่นี้รับได้สบาย นี่ต่อยแม่ง เดี๋ยวพลังขึ้นเตาครับว้าว ต้มโอ้โห จานปล่อยพลังขึ้นเตาฮะ
果然像以前一样啊，洪玄公。
อ้าว
我早就不是以前的秦希言了。
มันเหมือนมันจะขี้โกงนะฮะ มันขี้โกงครับ มันจับเราเป็นตัวประกันฮะ
这可是洪门最后的弟子，
นี่สิคนสุดท้ายของเจ้า
如果想要活下来，就交出归天剑吧。
ถ้าเกิดจะช่วยเอาดาบมา ไอ้ขี้โกงอ่ะ มันจับเราเป็นตัวประกันอ่ะ จอนแล้วจานก็เอาดาบให้มันนะฮะ
终于拿到我手里了。
คนไปที่สุดเมื่อกลับมาหาข้า
赵约定快放了我的弟子！
เฮ้ย เดี๋ยวดิจานอย่าลืมดิมันไม่มีสัจจะในหมู่โจรหรอกนะ
哼！
อ้าว เอาจอนจอนจอน จอน จอนโดนมันโจมตีครับ
活下去，活！
เจ้าต้องมีชีวิตอยู่นะ เออจานอ้าวจานหายไปเลยครับ จานตายห่าแล้วครับ จอนชอน <laughs> ไม่นะอาจารย์
洪玄公，我遵守约定了。
ฮงโดเกนข้ารักษาสัญญาแล้วนะ ฮ่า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  เฮ้ยเอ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 ้ยเดี๋ยวดิอ้าวโดนฟันเลยครับ ล่วงตกทะเลไปเลยครับผม อันนี้ก็เหมือนจะนึกถึงความหลังนะฮะ จนเราก็ตายไปเลยนะครับ ท่านอาจารย์ อ้าวตุ้ม แล้วก็ตกทะเลไปนะฮะ คัสซี่อาจจะนานหน่อยนะครับ <laughs> แต่ผมก็ เห็นใจนะคนทำขึ้นมา
不如我下去好好处理。
เขาก็ตั้งใจเหมือนกันนะครับมาดูกันดีกว่า
算了，受了墨焰之伤，没人能活下去。
เขาต้องจับติ่งเป็นไหมอ๋อไม่มีทาง ไม่มีใครที่มีชีวิตรอดจาก แผลชื่ออะไร Flower Ink นะครับ ก็คือเป็นแผลรูปดอกไม้สีม่วงนะฮะ ก็คงจะเกิดจากไอ้ดาบศักดิ์สิทธิ์นี่ละมั้ง ทีนี้ก็อ้าวปูก็มาครับ แล้ว ซูมไปใต้ทะเลทำไม ก็เราก็ลงไปนอนแอ้งแม้งอยู่ใต้ทะเลนะฮะ ก็มีแสงอะไรไม่รู้นั่นแหละแสงอะไรไม่รู้ เฮ้ยมันใครอะตัวอะไรอะ อ๋อผู้หญิงชุดขาวขาว ผีเปล่าวะ อ๋อไม่ใช่ครับเหมือนนางฟ้าลงมาจากสวรรค์อะไรสักอย่างนะฮะ
请醒过来吧，
ตื่นสิ
现在就只剩下你了。
เจ้าจะไม่อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว
请夕颜，
จินวาเรลกรุณาจุด
请阻绝他的恶行。
เธอด้วย ทีนี้ก็เอาภาพหายไปแล้วครับ
听见没？还不快起来！
เฮ้ย ตื่นดิ
醒醒啊！
เฮ้ย
醒醒啊！
เฮ้ย
听得见我说话吗？
เฮ้ย ได้ยินไหมจบแล้วมั้ง น่าจะจบแล้วนะฮะสำหรับ cutscene ตอนเริ่มต้น ที่นี่นะครับ ทีนี้ก็จะเข้าสู่ฉากใหม่แล้วนะฮะ ซึ่งฉากใหม่นี่ผมก็ขอเอาไว้ต่อวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ก็สวัสดีนะครับ